สวัสดีค่ะ มาดูแนวทางหวยลาวสตาร์นะคะ แนวทางลาวสตาร์วันที่ 8 นะคะ มาดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะมาดูผล ก่อนที่เราจะมาดูแนวทางลาวสตาร์วันที่ 8 นะคะ เรามาดูผลที่ออกก่อนนะคะ ดูผลที่ออกของลาวสตาร์วันที่ 7 นะคะ วันที่ 7 วันที่ 7 ลาวสตาร์ออก ลาวสตาร์ออกบน 0 4 6 ข้างล่าง 3 5 นะคะ ตัวที่เข้า 4 6 6 4 นี่นะคะลาวสตาร์นะคะ วันที่ ผลวันที่ 7 นะคะลาวสตาร์ ที่แอดให้นะคะแอดเน้นวิ่งรูด 2 อย่างนี้นะคะ แต่ 2 ไม่มาเลยนะคะ แต่มันเข้าตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ 6 6 4 4 6 นะคะ มาดูแนวทางวันที่ 8 กันค่ะ แนวทางลาวสตาร์นะคะ มาดูกันเลย ที่แอดได้คิดคำนวณออกมานะคะ มี 6 ตัวเหมือนเดิมนะคะ มาดูกันเลย ตัวที่ 1 3 4 6 6 7 2 ตัวที่ชนนะคะ ชนที่ 6 นะคะ เน้นวิ่งรูด 6 นะคะ คือตัวไหนชนแอดจะวิ่งรูดตัวนั้นนะคะ เพราะว่าตัวเน้นตัวฟันนะคะ ตัววิ่งรูดนะคะ วิ่งรูด 6 นะคะลาวสตาร์วันที่ 8 นะคะ วิ่งรูด 6 ตามนี้นะคะ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบผ่านเลยนะคะ แอดก็ลงให้แค่เป็นแนวทางเท่านั้น เพราะว่าไม่มีใครรู้ได้ว่าหวยจะออกอะไรนะคะ ออกได้ทุกตัวนะคะ มาดูกันค่ะ แอดจะจับคู่ให้ดูค่ะว่า จับคู่ได้ตัวไหนบ้างนะคะ เป็นแค่แนวทาง ถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านเลย คู่แรกนะคะ 3 คู่แรกของแอดคือ 36 37 32 46 47 42 66 67 แล้วก็ 62 ตามนี้เลยนะคะได้ 9 คู่นะคะมี 36 37 32 46 47 42 66 67 แล้วก็ 62 นะคะถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านเลยนะคะแอดก็ลงให้แค่เป็นแนวทางเท่านั้น ยังไงแอดก็ขอฝากช่องเหมือนเดิมนะคะช่วยกดไลค์กดติดตามช่องให้แอดด้วยนะคะถ้าชอบคลิปหวย ลาวสตาร์ช่วยกดติดตามช่อง YouTube 99 FT พารวยด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะยังไงแอดก็ขอฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาลงแนวทางหวยฮานอยให้อีกนะคะรอชมกันนะคะฮานอย สวัสดีค่ะ